ได้เวลากับงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 68 งานนี้ทางธรรมศาสตร์จัดโปรโมทฟุตบอลประเพณีขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆชาวลูกแม่โดมได้เตรียมพร้อมขึ้นสแตนกัน เอาเป็นว่าไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ สำหรับภายในงานเริ่มด้วยการเปิดตัวของทุกกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปีนี้กัน นอกจากพวกเขาจะสวยหล่อกันแล้ว ยังเป็นคนดีอีกด้วยค่ะ เพราะกว่าจะมาถึงตอนนี้ได้ก็ต้องไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ช่วยกันขึ้นสแตนให้เต็มก่อนจุฬานะคะ สนามศุภชลาศัยประตูที่ 18 เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการโชว์ควงคทาของดรัมเมเยอร์อีกด้วย จะสวยขนาดไหนนั้นไปดูกันต่อเลยค่ะ งานนี้ถ้าพลาดการแสดงของผู้นำเชียร์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไป ก็คงไม่ได้มาถึงงานบอลค่ะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ หลังจากดูการแสดงสวยๆ งามๆ กันไปแล้ว ไปดูอะไรสนุกๆ และฮาๆ กันบ้างกับกองสันทนาการ ซึ่งกองสันจะทำหน้าที่สร้างความสนุกสนานให้กับงานบอลอีกด้วยค่ะ
กระต่ายกระต่ายขูดมะพร้าวได้ดูดาวอยู่ในครัวกระต่ายไม่รู้ตัวถูกแม่ครัวลากออกไปเอาละก็หัวอย่างตัวลงไปกุกกุกกักกักออกไปกักออกมาได้ใช้ไปนานกะทิเอาอันนี้โรยลงไปเอาหวานหวานมันมาบริการเล่าต้องไทยเฮ้เฮ้เฮ้ มีครบอยู่ในครัว ครัวไม่รู้ตัวถูกแม่ครัวลากเอาไปเอาซาแก่โรสูสูไทยไทยแสบมันคันมันบอลกันไปมันเข้าไปแล้วที่ละทีนี้จะทำยังไงเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกที ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เออเลิศอ่ะเป๊ะ
ใจลอยไปถึงไหน
ปากเป๊ะมากเลยอ่ะ
เธอมีสมาธิหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ทำไมไม่ตั้งใจซ้อมอ่ะ
ระวังตัวด้วยนะ
ได้พูดประโยคที่สองแล้วนะ
ไม่เอานะให้โอกาสเธอหน่อย
ใช่เขาไม่ได้ทำอะไรพวกเธอนะ
ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะฉันอยากให้เธอทำตัวผ่อนคลาย ปล่อยใจไปกับเพลง
เสียงตลกอ่ะ
เปิดหัวใจรับมันเข้าไปอินไปกับเพลง และเมื่อเธอพร้อม ฉันอยากให้เธอเต้น
เลิศ
ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะ
อีเสื้อฟ้าไม่ได้ยิ้มอยู่นะคะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  แล้วไม่มีอะไรทำแล้ว
งานนี้แอบกระซิบนิดนึงค่ะว่า ปิดท้ายของงานจะมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินอย่างวงเดอะแกรมและวงสครับ แต่ก่อนจะไปมันกันนั้น ไปดูแฟชั่นโชว์เสื้อเชียร์ในปีนี้กันก่อนค่ะ ได้เวลาไปมันกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินวงเดอะแกมและวงสครับกันแล้วไปมันกันเลยค่ะ
ฟังดูเพลงนี้ผ่านจาก Slot Machine จากเวอร์ชันพวกเราเดอะแกมนะฮะ ไม่ว่าเจอสิ่งใดเดินไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน ไม่เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น ต่อไปฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เรานั้นสักเท่าไรฉันก็แค่เดินมาอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้ทำฉันไม่อยากมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้ทำได้ทำกันเรื่องราววันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ
นับว่างานฟุตบอลประเพณีทั้งสองสถาบันมีมาอย่างยาวนาน ยังไงก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆชาวธรรมศาสตร์ทุกคนไปร่วมทำกิจกรรมและขึ้นสแตนเชียร์กันนะคะ แล้วพบกันในปีที่ 69 ค่ะ